ประมาณไหน
<coughs>
แม่ที่รัก
สบายดีบ่เสือ อ้าตัวอีแม่คือเอ้า
อีแม่
อ้าว
โดย
ลูกคิดว่าแฝดกันกับบ่าวเสืออะไรยังไงใครดอกมื้อนี้อีแม่แต่งตัวแต่งหน้ามาเรียบร้อย
โดย
อืมบ่ได้ไปลี่อยู่ข้างนั่นคือเก่าเออ
โดย ไปหน้ารีแต่งบริบ้านแต่งตัวมาจากบ้านค่ะ
อืม
อุ้ยสุดสีขาวเดิมเหมือนตรีมสีขาวนะคะวันนี้
แม่ต้องเพิ่มพี่ป่าอยู่แม่
ฮะ
แม่ต้องเพิ่มพี่ป่า
กินกินกินดื่มยังไง
อืมแขกกูมาเกิบกู แขกกูมีเกิบสู้
กระซ้ำที่สองอย่างมัน
งั้นเลยก็กลับไทยไปแล้ว
ยังเหลืออีกกระซ้ำ
คุณแม่จัดจานให้หน่อย
โดย
<coughs> แม่ ผัวประมาณน้ำกับเด้อยืมผัวลูกนั่น
ยืมผัวลูกก็ได้แม่เอ๋ย
อืม
ไปไหม
ว่าจะได้ผัวมาโซ่โต
เอา
เป็นงาน
เอา
จริงนะ
อืม แม่ แม่
โดย
เว้าสู่ลูกฟังแน่นั่น ลูกสะออน ลูกมีแฮงนำ
ฝากกันวันที่สิบ โอ้ยลูกว่า
โอ้ยเด็กกู
แม่ไปไหน
เออ จานไปสู่ เดชอาจารย์นะอ้วน หยิบไป
คืนนี้เผาแม่กุ้มอยู่ลูก
ของไผของมันจานนั่น เออตักใส่จานกิน
ทำไม
เนื่องในวันเกิดเจอำมาลาเพิ่นเนาะพี่น้อง
โอ้อันมีข้าว
ครบ
อิ่มกะเมื่อกินอยู่เฮือนดำน้อย
โอ้ย
อีแม่มียาหัดผมอยู่แม่
ฮะ
อีเอ้ยอีเอ้ยมียาหัดผมหน่อยอยู่ ยาหัดผม
ยากผมหน่อย
คือมานำอยู่บนนี้
แขกกูคนก็เต็มพี่น้องเอ้ย
มาซ้ำมีแต่แต่อีแตน
แตกกัน
แตกแล้ว
จักไผแหน่ เฮาก็บ่กล้ากวาดสายตาเบิ่ง หลายคนโพด ยืมยัง แม่พ่ออีแม่บ่มาก็เอาบักอ้วนเด้อไปแทน
โดย ดีมากมานั่งสั่งนี่
ไปขายปิ้งไก่มาคืออ้วน
แม่มานั่งนะพี่
ยืมคืนหนึ่ง
แม่มานั่งพี่
เดียว
สูสูขึ้นมาดีที่มีมีอันคนเสิร์ฟอาหารสูสู สูคือดีแท้สูติสูเอาเงินมาหลายปานใดในนี้
ซื้อจิตมาซองหนึ่ง
เห็นอะไรได้
เจแล่เลิกกี่โมงคะ ได้ยินว่าอีแม่ยางทรงลงทรงเลงเชงออกมา
มาหกโมงเช้า
อื้อพี่น้องเอ้ยตอนแรกเนาะพี่น้อง อุ้ยอาหารบ่าวแก้วก็มีบ่
โดยนั่งสี
อ้าวบ่เห็น ไผแหน่อุ้ยคือหลายแท้เจซีกับผัวอุ้ยไผอีก โอ้ยหลายคน ลืมเบิ่ง <coughs> แย่ถ้ามันมีไฟแสงสีเมื่อคืนเนาะคือสิ คือสิปังแฮง
อันเรียกไปอาบเปิดปวดง่ายง่าย
แขกก็บ่หลายดอกพี่น้องส่วนมากมันจะ
เป้าเป้าแล้วกูบ่ได้ซื้อมา
อ้าวหัวหน้าก็มาอีเอ้ย เอ้ยกูก็ได้มาพายแท้ๆหัวหน้าโซลาร์เซลล์
ตู้มันจะเก่าพูดไปเรื่อยว่าอีบันได
น้องวัน คอแห้งนะน้องวัน รู้สึกอยากกินน้ำ ต้มอิหยังสักอย่างนี่แหละอืม
วัน จอกมา
อืมบ่าวเสือคือหน้าหักแท้บ่
อืม
เสิร์ฟแต่แม่ โอ้ยบัดนี้แล้วแม่สินอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บ บ่บ่าวเสือมาอั่นสองคืนสองมื้ออะไรแม่นบ่นี่ โอ้ยอีแม่
มันเหี่ยมเขาเจียว
อีแม่คือเป็นคนจังซี่
โอ้จังซี่ได้ท่านนี่มันก็จะออกกับแม่ก็
อีแม่วางแผนไว้โดนแล้วบ่นี่นะ
แม่
หืม
ไปโดนแล้วจะมา
ก่อนเราสิมาเราต้องคิดไว้ก่อน
แม่เลยคิดแต่อยู่เฮือน
ตายโลดสู้กินอะไรสู่เอาบ่วงนะตาเวียเอาบ่วงนะตาใส่จาน
โอ้ยมันนี่
มันนอกสวยจะแม่นเด้
ลูก
เอามือนะกำกินโลสู
แม่
กำกินเดี๋ยวนี้
ยกขึ้นไปโตสัก
กินแล้วเราอย่าลืม กูบอกสู้เมื่อคืนนี่มันได้ได้เนาะ
เป็นอะไร
สีแม่กู
บอกก่อนบอกนั่นอยู่นะกายได้เฮ้ย
เออ
สอนจะเจียวสิ
ขอบคุณค่ะ กองกี่รอบนะคะ
กี่รอบ
โอ้ยอีเอ้ยโอ้ย สั่ง อ่ะเด้อฝ้าวกินเด้อแล้วฝ้าวไปผูกแขนเขาเด้อ เขาสิทวงเงินคืนในบาทนี้ อีเอื้อยมึงก็ควรตักให้ผัวหน่อยเด้อ สั่นๆเส้น
เลี้ยวหลังอย่าพูดอย่าพูด
ๆบ่ได้ห่วงพอห่วงผัวอีนี่อีก เจ๊ มันสบายคือยังนี่เวลาสิออกการออกงานต้องต้องยืมผัวชาวบ้าน โอ้ย ยอม นี่นะนี่จานนี่จานนี่
เพิ่มกันอยู่บ่บัดนี้ นี่เนาะจานปานใช่ปะ
ข้าวก็มีเดะเพิ่นหุง
กินเข้าไป
เจ๊สาครอยู่ไสวะมันเฮ็ดหยังเนาะ
จะได้
กินเข้าไปจะได้ตลาดหาผัวเอกแน่ อันนี้บอกเจ้าของ
แม่เออเดก้อนเค้กพี่น้อง
โดย
กันจะออกงานแล้วเรายืมผัวหมู่
ทางหลังอีแม่
ถ้าอยากงานแล้วยืมผัวหมู่ตาย
ยังดีแต่เมียเขาก็ใจดีเฮ้ย
เอาเอื้อยกับพอดีแล้วมันจังบ่ยากยามอยากไปจัง เอามันมันนะคะ นี่
ยามอยากจังยามอยากจังหยิบ
มันก็ว่าแน่นั่นแหละมันจังบ่ขี้คร้านเลี้ยงคันเครือมันว่ะ
เออแม่อืม กินแล้วเราก็ส่งเขาเจ้าพี่
อืม
อืมสบายจะตาย
คือเก่า
คือน้ำหัวน่ะทำไม
เอาไปตัวนี้นะ
บ่ได้สึกหรอ
เอาไปตัวนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้นะ
อืม
ตักกินน้ำมันก่อน
บ่อยากอันนี้เดะ คันว่าซื้อมานะ
มันบ่แม่นของเฮานะ
อืม ไม่อยากจะแฮปปีเท่าไร
คุณบอสก็ดูกามันเอาสิคะมาจากไหน กินน้ำก่อนนี่แม่ กินน้ำหน่อยก่อนนี่แม่เอ้ย
อีแม่เอาน้ำเขียวมาให้ลูกแหน่ น้ำแข็งอยู่ไสบัดนี้ สงสัยน้ำแข็งอยู่ในหั้นเวียเบิ่งดู
เบิ่งเลยยังบ่ได้นอนอยู่ค่ะค่ะ
บ่ต้องฮับต้องนอนมันดอกเฮ้ย
แม่นอยู่เคยนอนอยู่
แม่นบ่
กับเวลาเจ็ด
นอน
แม่นอยู่
แต่ก็เพื่อนนั่นแหละบ่เห็น
แล้วเขาเจ้าใส่ไส บ่เขา เขาเจ้าต้องมีแนวใส่
เอาเวลาทำไมช่วง
นี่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 
เป็นยังคือส่วนผิดเป็นอายแท้
มึงเอาใส่จานหน่อยนี่มา บ่บ่เอาไปก่อนจานใหญ่นะ ไปเทลงก่อนแล้วเอาใส่จานหน่อยมา
แล้วใหม่
แซ่บบ่แม่
เห็นแต่อีแม่นี่
เอาจานน้อยนี่ไปอันนี้เอาก็ยังว่าไปตัก โอ้ย จะแม่นเด้ นายเด้สู
เดี๋ยวเอาน้ำให้ป้าหน่อยเพี่น้ำเปล่าสอง
แม่เอาจอกมาให้ลูก จอกหูแม่ จอกหู มีบ่น่ะ
ไปซื้อหานะ
เออจอกใหญ่ๆนะแม่นะ นี่นะทางหน้าอีแม่นี่ โอ้ย อีแม่กะเนาะ จะแม่นเด้
มันคล้าย
อือ ลูกอุกนะแม่ อื้อ แม่ แม่ อื้อ แม่ อีแม่มาเทน้ำปลาใส่ลูก อีแม่วางแผนมาโดน
มัน
อีแม่มีความในใจหยังกับลูกนี่
อันนั้นเพื่อนคือกันน่ะ
หือ
มันแซ่บ
อืมใส่บุแคน
เอาเอาเอาไม้ถูอันห้องไว้
อืม
โอ้ที่มานี่มางานวันเกิดเพิ่นโดยเฉพาะบ่นี่หรือหยัง
โดย
อืม อืม
พอบุญบ้านบ่ได้มาเลย
เสียดายเนาะ
ลาพักบ่ได้เลย
น่าเสียดาย
มันเลยม่วนแต่เบิดวางบ่ได้มา
กินเด้อกินเด้อ
ม่วน คนก็เรียกก็ได้
กินได้บ่บ่อยกินได้
โดยโดย พี่น้อง อบร้อนเนาะ อบร้อน
โอ้พอน
อืม บ่แม่นอบอุ่นเดะ
โอ้พอน
อือ
กะดีได้มือนี้มันกะเย็น
มึงเอาออกดู อั่น บลูฮาวายมึงนี่เอื้อยเทอเลออยู่จะบ่เห็นอิสัง
ยัง
เฮ้ยเจ๊คนเรียนอยู่เถอะ
เออ
กินได้เลยได้เฮ้ย
บ่กูกาบังกูกาบังมันบ่ได้กินมันดอก มันกินแต่เมื่อคืนนี่
กินได้ก็เลยไปจังได้เพลนโอ้ยพอแล้วบ่เสือนี่จะพอแล้ว
อืม เสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ
ได้ขวดลงนี่เหรอ
เสิร์ฟแบบจุกจุก
เอาเบิ่งลูกเอาขึ้นก่อน
อุ้ยมาเลย
อีดเอาไหม
เขียนใส่ยางละหน่อย
อิหยังเกาะคือจังหวัดได้ยินคำว่าเคียวเคียวทางนี้อีแม่เคืองได๋ ได้ยินคำว่าเคียวแล้วแม่ข้อยเคือง
เออ
เขาว่าของสดชื่นนะคะแน่วะ
แค่สนุกเฉยๆบอก
ใส่ตะเกียบกินค่ะกินไปกินมาใช้ไม่ได้ค่ะ
สวัสดีคุณแม่ โอ
สบายดี้
ย
แซวคุณแม่ดูค่ะ
แม่น่ะอายลูกเออลูกน่ะอายแม่เดี๋ยวเบิ่งแม่แต่งตัวนะเสร็จเจียวเชียว
มาแต่บุญบังไฟบ่แม่ มาคือบนไฟกับพัฒนา
เฮ้ย มาครั้งแรกมันใช้มาตะเกียบมันน่ะ
กินข้าวแล้วกันพี่น้อง
ต่อไปมันใส่ ต่อไปมันสิใส่มือ สบายดีเนาะ
คุณคุณมึงเดี๋ยวมาดู บางไฟกระจูบบ่ได้เบิดจับกันมา เว้นยัง
ผัวเก่าบ่ หรือแนวใด
แฟนเขา
เบิ่งใหม่ หะ คิดยาก
อยาก
<laughs> อมตะได๋ กินเด็กนะ
รับรอง
อือ
ยืนยงคงกระพันนะ
สาครไปหาแนวใส่น้ำแข็งดู คือจั่งมันมีอยู่ ลุกสิ ไปหาที่ใส่น้ำแข็ง
ออกไป แซ่บบ่คุณแม่แซ่บบอ
พี่น้องปองไปเราก็สิเก็บภาพบรรยากาศแบบเพียงๆส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เราสิกินบาดนี้นะเราหิว ถ่ายโดนแล้วก็หิว
เออ คุณแม่